สวย
ไฟสวยทุกคน
เร็ว ปุ๊บ
ตัวนี้กิน 0.5 ตัวเบ็ดชินูฮุกนะคะ จะติดแน่นเลยอะ
เรามาผสมเหยื่อตกปลากันนะทุกคน ก็คือทริปเนี้ยเรามาตกกันที่อ่าง บ้านต้า อำเภอขุนตาล พอดี เจอพ่อภาคเหนือจะเรียกพ่อ เขา ตกอยู่นี่ประจำแล้วก็ให้มาตกด้วย เราก็เลย ขยับมาตกข้างๆ พ่อก็เป็นคนอุทัย ส่วนเราเป็นคนนครสวรรค์ใกล้กัน แม่นกว่าพ่อ <laughs> นี่ก็คือ เราใส่ขนมปัง โกเจ้าพระยา อันนี้เราต้องใช้มือป่นให้ละเอียดหน่อยนะ เพราะว่าของเขามันจะมาหยาบหน่อย แล้วเราก็ใส่ไฮเกตเมมี่เข้าไป ไฮเกตเนี่ยเราใส่สัก ชุดหนึ่งอะเราใส่สักประมาณกำมือหนึ่ง แล้วก็
ปลามันมีหลายไซส์
แม่น ลำซิ่ง ปลาที่เนี่ยสารพัดปลาเลย ใส่ลำซิ่งลงไป แล้วก็ หัวเพือก หอม เสร็จแล้วเราก็ คนผสมเข้ากัน นี่มันจะมีขนมปังแบบนี้ เป็นชิ้นๆ มาทุกคนกินข้าวกัน นี่เปรี้ยวหาอะไรใหม่ๆให้กินตลอด
จะได้ไม่เบื่อ
ไอเราก็โบราณซะด้วย
จะได้ไม่เบื่อค่ะ แล้วเป็นไง อร่อย
เราก็โบราณคอยเบรกพอเบรกปุ๊บไม่พอใจรถจะลงข้างทางทุกทีเราเบรกมันนะ
ทะเลาะกัน แล้วเป็นไงพอได้กินแล้วเป็นไง มันชอบขัดอ่ะเวลาเราจะแบบอยากหาอะไรใหม่ๆให้กินแบบชอบขัด พอได้กินก็ติดใจ ทุกรอบไม่รู้เป็นไร รู้ตัวไหม รู้ตัวไหมเนี่ย
เนี่ยน้ำจิ้มอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
จิ้มไม่หยุดเลย
อย่าไปเชื่อเปรี้ยวมากนะทุกคน เปลือง
เปรี้ยวก็หาอะไรใหม่ๆให้กิน แล้วซื้อทำไมห่อแค่นี้ตั้ง50 กว่าบาท แต่มันไม่ได้กินแค่ครั้งเดียว อร่อยมาก
ใครอยากหาอะไรกินแปลกๆใหม่ๆนะดูช่องเปรี้ยว
ซื้อเองด้วยนะเรื่องของเรื่อง เราดูรีวิวแล้วก็ไปหาซื้อ อันนี้อร่อยนัวหวานเปรี้ยว
โชว์กล้องอย่าง
อร่อย ถ้าใครชอบติดใจมันจะมีความนัวมันหวานเปรี้ยวแบบครบรส อร่อยมาก
แต่มัน
มันอร่อยมันนัว ก็ไม่เคยกินหรอกแต่เห็นเขาแบบ
ลมเย็นมาเยือนแล้ว เดี๋ยวไปเลาะวิทย์เลาะไก่เลาะเกยมัน
ควันกับตา บอกถ้าคนกำเยอะนั่งตรงไหนควัน
เปิ้นว่าขวัญไฟนะคนภาคเหนือเขาว่าอย่างนี้นะขอโทษนะว่า ถ้าว่าเยี่ยวขวางทางเนี่ยไปต่างเนี่ย
ครับ
ลมไอ้เนี้ยอันนี้มันจะไปตัว ขวัญไฟ
อ๋อ
แต่คนทั้งเหนือของพูดนะ
อ๋อ
ว่าเวลาเราเยี่ยวเยี่ยวไปต่างเนี่ย มันต้องมาตัวเองนะขวัญมันต้องมานะตัวเองกันนั้นนะ
อ๋อ
เป็นเงี้ย แต่เวลาเรามันปวดขึ้นมาไม่สนแล้ว
ลืมตา
สะอาดก็ต้องรอชัยอ่ะชัยอ่ะ ถ้าสีสะอาดก็หมาย ใช่ใช่
อันนี้เป็นเมนูปลานิลอีกแล้วนะคะทุกคนก็เป็นปลานิลจากทุ่งโฮงค่ะเอามาทำที่อ่างนี้นะ กินไม่หมด ทยอยกินนะคะ
เอา ถุงหนึ่งคิดเท่าไหร่นะถุงเท่าไหร่นะขายไปโค้ที่หาที่นี่
ทำเมนูเดิมนะคะปลานิลผัดเม็ดมะม่วง อร่อย อร่อยก็ทำบ่อยๆ กินให้เบื่อกันไปเลยค่ะ ทอดปลาก่อนไฟไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ มาเริ่มผัดเครื่องกันเลยค่ะทุกคน ใส่กระเทียมลงไปก่อน ให้ควันขึ้นแบบนี้จะได้หอมกระทะ โอ้กระทะจะปิว ก็ใส่อันนี้ วันนี้มีแค่2สี ไม่ไหม้หน่อย วันนี้ใส่2ห่อเลยค่ะ อร่อย
ปลานิลผัดเม็ดมะม่วง
ที่กับปลานิลเนี่ย
ฝีมือเปรี้ยว fishing
เยอะมาก
ลองชิมดู
เอาชิมชิ้นหนึ่งนะ
อ๋อเอาไปเลยครับ
ไม่ของพี่ปลาเยอะมาก
นั่นแหละพี่ลองเอาไว้กิน เดี๋ยวไว้ให้ลง รถนักตกปลาภาคเหนือ ก็จะคล้ายๆกันกึ่งบ้านกึ่งรถ เป็นไงแซ่บไหมพี่
ไม่เอา
<laughs>
มาทานข้าวเช้ากันค่ะทุกคน เมนูเดิมเลยนะคะ แต่ว่าพริกสีเขียวไม่มีเหมือนขาดอะไรไปเลย ผัดผัดทอดทอด ต้มต้ม นี้ใส่เม็ดเยอะหน่อย วันนี้ผัดเยอะแบ่งเขาด้วย
กินต้องกินพริกทอดตามไปด้วย
พริกทอดจะชูความอร่อยขึ้นอีก เมนูแอมเหล้าดีๆ อร่อย อันนี้ก็ต้มตั้งแต่เมื่อวาน ต้มโบราณ เครื่องไม่ครบ เผ็ดเราไปเจอร้อน กินซ้ายสุดเลยไง
ไปเลยนั่น
ไปเรียบร้อย
ไปแล้ว ตัวน้อย
อ่อน
ฮะ
ตัวน้อย ตัวก็ใหญ่
โอ้แบบนี้ก็เอาก่อน โอ้เนี่ยดีแล้ว
วันนี้ปลาน้อยเนาะ โอ้ยตัวนี้ค่อยๆโตขึ้นมาหน่อยทุกคน ตัวที่สาม โอ้โหปากคมด้วย สวย เดี๋ยวก่อนจะวะ นี่ทุกคน ก็ถือว่าสวยอยู่นะ 4-5 ขีด
ตัดภาพมาที่ตอนเย็นเลยนะคะทุกคนวันนี้อากาศหนาวค่อนข้างที่จะเงียบนะคะแล้วพี่เขาก็เหมือนเช็ค ก็ ที่อื่นก็เงียบนะอย่างหมายที่เปรี้ยวไปตก EP ที่แล้วที่ทุ่งโฮงก็ ค่อนข้างที่จะเงียบนะคะเพราะว่าวันนี้ ค่อนข้างอากาศค่อนข้างที่จะหนาวนะคะทุกคน นี่เห็นเขาบอกว่ากรมอุตุบอกว่าก็จะหนาวจนถึงวันที่20ปะ20ถึง22อะค่ะก็วันนี้ได้ ตัวน้อยๆมา 4-5 ตัวนะคะ ก็ประมาณนี้เลย เขาบอกว่าไม่
อันนี้อะไรทำอะไรเนี่ย
ทำในที่ลมพัดแรงๆกินข้าวโพด
ป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นค่ะทุกคนอุ้ยข้าวโพดมันออกมา ป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นอ๋อ
แต่ว่าเขาไม่ให้ทำในที่ลมพัดแรงๆอ่ะ มันจะไหม้ไงแต่เราทำไงได้เราอยู่แบบนี้
อะไรวะอะไรปุกปัก
มันจะ กลายร่างแล้ว
อะไรปุกปักปุกปักวะ เฮ้ยสุดยอดว่ะได้กินว่ะ
โอ้ย น่ากินมากเลย อากาศหนาวๆเนาะ คนละลูกอ่ะไม่กินเยอะ คนไป
โอ้ยมาแต่เช้าเลยอะไรวะ ตัวสวย
ตัวสวยไหม
เช้านี้น่าจะ ครึ่งกิโล
สวยสวยสวย
มาแล้วค่ะทุกคน2 โมงเช้า นี่ไงตัวแรก รอบนี้ใช้เป็น2ตัวนะคะเพราะว่าไม่ค่อยมีอุปสรรคที่อ่างขุนต้า แล้วก็นี่ค่ะแล้วก็ปลานิล3 เซน15 กรัมตัวเบ็ด
0.5 กับเบอร์ 1 ของ BPO มันกินเบอร์ 1มันกินชิ่งยาว
โอเค มันกินเบอร์1นะเนี่ย
คือที่เนี่ยมันมีปลาในกับปลานิล เราทิ้งชิ่งยาวไว้คืบหนึ่งเอาไว้เล่นปลาใน แต่ปลานิลมันกิน
แต่ปลานิลมากิน ปลานิลกินชิ่งยาวด้วยที่นี่
อุ๊ยจบปะ
แล้วก็กินเบ็ดเบอร์1
แสดงถ้ามันกินชิ่งยาวแสดงว่ามันกินห่างก้อนเหยื่อ
สวย
เจ็บกินกับพื้น
โอ้ยอยู่อ่างอยู่ ยังไม่ลง บอกกินนี่แล้ว ตัว บ้านหลวงก็มาเอาไป15 โล อ๋อ นี่ลุงก็มาจากไอ้สุพรรณบุรีอ่ะ
โอ้ยวันนี้ไซส์สวยทุกคน
โอ้ วันนี้เขามาทำคลิปนี่
ไซส์ครึ่งโลครึ่งโล
กินไปจนท้องป่องเลย
นี่ไซส์สวย วนตัก ดู
เลย
ไหนดูเบ็ดดิหูย
โอ้โห
เกือบไปแล้ว
เออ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 
โอ้โห
สวย
อ๋อได้ก้า
ไซส์สวย
ปลานิลน้ำตกเนื้อมันจะแน่นตัวไม่ใหญ่แต่ว่าหนัก
เนี่ย8 ขีด8 ขีด
8 ขีดเลย
ปลานิลน้ำตก
ดูเหมือน6 ขีด แต่อ้วน
ลอยอยู่หั่นกะ
และเช้านี้นะคะทุกคนพี่เขาเอาผักสวนครัวมาให้ค่ะ
เนาะ ไปเรือลงน้ำปุ้ง
โอ้ยขอบคุณค่ะ กินข้าวเช้าค่ะ กระเพราปลานิลทอดเอ้ยไม่ใช่คะน้าปลานิลทอด
ดูไงเป็นใบกะเพรา
วันนี้ไม่ค่อยหนาวนะคะเมื่อวานหนาวมากปลาไม่ค่อยกินเลย วันนี้ได้ไปแล้ว2 ตัวไซส์สวยกว่าเมื่อวาน
เป็นอีกหนึ่งเมนูโปรด
โปรดเลยนะ
คือชอบกินคะน้าหมูกรอบไง แต่ไม่มีตังค์ซื้อหมู
ตกปลาได้ก็ไม่มีที่ขาย กินปลาค่ะ เราชอบกินเนี่ย ก้านมัน
แต่เขาบอกว่าปลากรอบเนี่ย ปลานิลกรอบเนี่ยอร่อยไม่แพ้หมูแล้ว
มันอยู่ที่คนผัด
แต่มันจะแพ้ต่อเมื่อ กินทุกวัน เบื่อ
เราใส่พริกแบบ จัดจ้านเลย อันนี้ ผักที่เขามาให้นะคะอร่อยมากหวาน กรอบ ไม่ชอบกินถั่วพู
เอาแล้ว ปุ๊บ มันเห็นคนกินนะติ โอ้โห เห็นนุชกินก็จะกินมั่ง
โค้งปะ
โคไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
หิว
โอ้โห คน ผมบอกเลยว่า เวลาเปรี้ยวกินนะจะไม่ค่อยได้ปลาจะบอกให้ เฮ้ย มันโดนอีกคันนี้เหรอวะ
เฮ้ย หวานเจี๊ยบ
ไม่อยู่ โอเคอยู่นั่นนะ เข้าทางเหรอเค
คันนี้สองขอครับ
เหรอ
มีสองขออยู่สองคัน
อ๋อสองคออยู่สองคัน
เพราะว่าผมไม่รู้ว่าปลามันจะกินระยะไหนเลยไล่สายหน้า จบจบ ปีบ
ตัวสวย
สายสวย7 ขีด 8 ขีด
7 ขีดได้ สวยเลย
โอ้อันนี้กิน 0.5
ระวังขอนะ
กดตัวปลาไว้
ตัวนี้กิน 0.5 ตัวเบ็ดชีนูฮุกนะคะ จะติดแน่นเลยอะ
คม
สวยคมผิว นี่นะคะทุกคนอย่างที่เปรี้ยวบอกนะคะ ตะกร้อวิ่งเปรี้ยวฟิชชิ่งก็คือตัวนี้ เป็น ตะกร้อวิ่งเปรี้ยวฟิชชิ่งนะคะแล้วก็ คันนี้เปรี้ยวตีตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะตีแช่ตีทิ้งไปเลยตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 11 โมงแล้วค่ะเหยื่อก็ยัง ไม่ทิ้งไปไหนนะเหยื่อตะกั่วตะกร้อตัวเบ็ดก็จะอยู่กองอยู่ด้วยกันนะคะไม่กิ้งไม่หนีไม่หายไปไหน ก็ได้ตัวมาแล้วค่ะเมื่อกี้นี้ มาปั้นเหยื่อต่อ นี่ค่ะ ลูกเท่านี้เองประมาณลูกกอล์ฟเพราะว่านะบางท่านคิดว่าปั้นหุ้มตะกร้อตะกั่วแบบเนี้ย จะเปลืองเหยื่อก้อนจะใหญ่แต่จริงๆอ่ะก้อนมันไม่ใหญ่นะเนี่ยค่ะประมาณแบบลูกกอล์ฟเนี่ย
แบมือที่
แค่นี้
แค่นี้เอง
ไม่เปลืองเหยื่อ
ใช่
เกี่ยวเม็ดโฟมก่อน
นั่นเครื่องมืออะไรของมึงอะ
แน่ ปลาขึ้นเลยว่ะ หลุดอีกแล้ว
นานๆปลาจะกิน 4 โมงเย็นแล้วค่ะปลาไม่ค่อยกินอากาศเย็นมาก อากาศค่อนข้างที่จะหนาวนะคะ2 วันนี้ปลาเดี๋ยวมาดูผลงานอันน้อยของเรา พอได้เล่นครับ นี่ ค่าบริการที่นี่คันละ10 บาทนอนไม่ได้นะคะอุ้ยแต่ก็สวยอยู่นะเนี่ย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตัวพอดีเลย
เล็กใหญ่ปะปนไป อ๋อ โอ้โห นี่ค่ะกับ สายหน้าที่ใช้ก็จะมีเจ้าเก่าเจ้าเดิมเอ็นไทฟิน8ปอนด์แล้วก็อันนี้ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นตัวเบ็ดชีนูฮุก 0.5 0.8 เบอร์ 1ปลากินชิ่งยาวนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ นางเอกของเราเอา <laughs> แต่ก็วิ่งเปรี้ยวฟิชชิ่งนะคะ
อ๋อเปียวฟิชชิ่งนี่นางเอกใช่ไหม
<laughs> 3 เซน15 กรัมอวยตัวเองหน่อยนะคะทุกคน3 เซน15 กรัมนะคะ ใครได้ใช้ก็ติดใจนะคะ ช่วงนี้ออเดอร์มาหนักมากเหมือนกัน แล้วก็เหยื่อดีค่ะ เหมือนเดิมเลยนะ เหยื่อก็จะเป็น หัวเผือกน้ำซิ่งกับเปรี้ยวฟิชชิ่งแล้วก็ไฮเกตเมมี่แล้วก็ขนมปาโกเจ้าพระยานะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะกับอ่างคุตต้า
อ่างนี้ปลาไม่ค่อยกินนะทุกคน
เออใช่
ก็คือเรามาเนี่ยปลาไม่ค่อยกินอย่างเขาตกกันก็ไม่ค่อยมา
เขาก็กลับกัน
ใช่ เพราะไม่ค่อยมีคนตกแต่เราต้องมาเพราะว่าเราต้องตะเวนทำคลิปตกปลาได้มากได้น้อยเราก็ต้องมา
ใช่ เราต้องเปลี่ยนที่
ผลงานก็คือจะประมาณนี้เราจะไม่ตกปลาทำคลิปซ้ำที่กันทุกคน
ใช่
ปลาเรายังเต็มถังอยู่เลยอันนี้10ตัว ให้พ่อ
อ่า
คนประมูลอ่างไว้
อ่าอ่า
<laughs> มีอะไรจะฝากไว้พ่อ
ถ้าว่าเดี๋ยวนี้เปิดไฟเขียว
อ๋อ
10หลังก็ประมาณ60 70
อ๋อ60 70
เออเออ
ใช่ แล้วก็ โมงไหนที่ว่างหลัง3 โมงลงได้เลย
ลงได้พร้อมเลยเออ
ใช่ใช่คือคนจะเข้าใจว่าที่เนี่ย
ไม่มีเจ้า
เจ้าที่เจ้าถิ่นดูแต่ไม่ใช่คือที่เขาดูเพราะว่าหนึ่งเลยเขามาเพี้ยวโมงไว้แต่ว่าถ้าเกิน2
ไม่มี
โมง3 โมงไปแล้วเนี่ยเขาไม่มา
เออเขาไม่มาลงได้เลยเออทุกมุ่ง
ลงได้เลยใช่โอเค ทุกโมง
เออ
โอเคครับ
เออเออ
นี่ฝากไว้เลยทุกคน
ครับ
บรรยากาศดีปลานิลใหญ่แต่ช่วงนี้มันไม่ค่อยกินกินยากหน่อยเราเลยได้เท่านี้
ครับ มันเย็น มันเย็นมันเย็น
ใช่ โอเคครับ กลับบ้าน
อ่า